สวัสดีครับ วันนี้ผมคิดว่าจะไปปล้นนะเนี่ย แต่ว่าต้องมาเอาของที่นี่ก่อนละ ตั้งแต่ช่วงอีเวนต์นี้มาเนี่ย ผมไม่เห็นกล่องติดเชื้อเลยนะ ผมกะว่าจะเอามาทำบั๊กอยู่ แต่ว่าไม่เห็นกล่องติดเชื้อเลย คือเอาจริงๆกล่องติดเชื้อนี่ไม่เกิดเลยนะ ไม่ drop เลยนะครับ <laughs> ช่วงอีเวนต์อะไรนะ อีเวนต์ที่แบบ โอ้กว่าจะตายโห Amazing มาก ตอนตายนะ เนี่ยอีเวนต์เนี่ยพออีเวนต์เสบียงมาเนี่ย คือไม่เห็นกล่องติดเชื้อเลยนะ ต้องตุนกล่องติดเชื้อไว้นะครับ ตอนที่อีเวนต์นี้ยังไม่มา เหมือนกันกับอันนี้ผมขอนอกเรื่องหน่อยนะ นอกเรื่องหน่อยที่ตรงนี้ขอบ่นหน่อยแล้วกัน แต่ว่าผมจะไม่บ่นแรงละ ผมสัญญานะ คือ เหมือนกับบังเกอร์บาโวนะครับ บังเกอร์บาโวนี่ตอนอีเวนต์เนี่ยเขา drop มันลงแล้วนะครับ โอกาสที่เราจะเจอ กระปุกเกียร์ ATV เนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ในช่วงอีเวนต์บังเกอร์บาโวนะ <laughs> เขาให้แต่ชิ้นส่วนนะไม้52อยู่นะครับ เฮ้ย ราคามันถูกมากนะครับ2อันนี้ ผมน่าจะเล่น2อันนี้ เดี๋ยวขอฟื้นเลือดให้มันเต็มก่อนงานนี้ไม้52ต้องเจอผมต้องเหวอแน่เลย เอาล่ะขับรถไปเลย ไม่ต้องเดินละ เฮ้ยเฮ้ยวิ่งวิ่งหัดดูตาม้าตาเรือหน่อยดิ เดี๋ยวก็ผมก็ชนเอาหรอก เอาโดนชนซะแล้วเฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เห็นมีใครถือโล่อยู่นะ ดูไม่ผิดจริงๆด้วยนะครับไม้52จริงๆด้วยระวังหน่อย นี่รถนะเฮ้ยเกรงใจกันบ้าง เอา <laughs> ไม่เกรงใจรถเลย คือวิ่งตัดหน้ารถได้แล้วโดนชนเลยนะ โอเคจอดรถจอดรถ ต้องค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไปหาเป้าหมายงานนี้ ผมจำได้ไม่ได้แล้วว่าเขาอยู่ทิศทางไหน ทางนี้หรือเปล่า ตัวอ้วนนี่เป็นตัวอะไรเนี่ย โอ้ จะอ้วนพิษเลยเนี่ย เราต้องออกห่างนะครับ ออกห่างรัศมีจากรัศมี barrier นี่ ไม่รู้ว่า barrier หรือ area นะ ไม่น่าใช่ area นะเนี่ย น่าจะเป็น barrier นะครับ ที่มันโผล่อยู่ตรงนี้นะครับ เข็มที่ 2 นะ มันมีเข็มที่ 1 กับเข็มที่ 2 นะครับ เข็มที่ 3 ไม่มี คือเข็มที่ 3 นี่เป็นขอบนะครับ แค่ขอบของ barrier นั่นเองนะ เอาเป็นว่าเข็มที่ 2 นะครับ ถ้าเราออกห่างเข็มที่ 2 ก็คือไม่มี มันจะไม่เห็นเรานะครับ ประมาณนี้แหละ เอาละ ไม้ 52 อย่าหลบลี้หนีผมเลย ผมมาที่นี่เพื่อต้องการคุณ ผมต้องการคุณเท่านั้น เดี๋ยว เดี๋ยว นั่นไง เจอแล้วงานนี้ มีเจ้าหน้าที่สงสัยเป็น เอา เฮ้ย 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 โอ้ อลหม่านแล้วงานนี้ อลหม่านแล้ว ผมจะไม่ปล่อยให้ไม้ 52 มันรอดไปได้ เออ เอ้า ชุดใกล้พังแล้วนี่หว่า ไม่รอดแน่งานนี้ เรียบร้อย ไม้ 52 เออ ถ้าเป็นคนอื่นนี่วิ่งแล้ว สำหรับผมเนี่ย ผมจะมาแก้เผ็ดยักษ์ตัวนี้อยู่ ต้องการขวาน ถ้าต้องการแบบชุดทหารเนี่ย ผมไม่มีแล้วนะหนังนะ แต่ว่าถ้าเป็นขวานน่ะ ผมก็ยังได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย หรือว่าห้าหรือยังเนี่ย ยังไม่ห้านะ ใจเย็นก่อน เอ้า ผลิตผิดเลยเนี่ย อ่ะ ผลิตเลย ถึงแม้จะผิดก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าขวานนี้เราจะเอาไปถล่มฐานคนอื่นอยู่ แล้วก็อันสุดท้าย ขวานเหล็ก ฮ่าฮ่า เยี่ยมยุทธชุดนอนงานนี้ ขวานเหล็กไม่น่าใช้เยอะขนาดนี้นะ ใช้แค่สองอันพอแล้วมั้งนะ เพราะว่าเรามีระเบิดอยู่ เอาล่ะ งานนี้ได้เวลาไปกินอาหารแล้วงานนี้ สูตรเป่าปลาเค็ม อันนี้มันบอกว่าลดเสียงดังในระหว่างจู่โจมนะครับ กินเข้าไป 5 นาที ทุกวินาทีมีค่าแล้วตอนนี้ ทำให้คุ้ม เอาปืนกล็อกออก เอาแล้วตอนนี้ทุกวินาทีมีค่า บ้านใครไม่รู้แหละ player เนี่ยผมไม่ส่องแล้ว เดี๋ยวก็ได้รู้เองนะครับ ไม่ส่องแล้ว บ้านไม้อีกแล้วเหรอเนี่ย ฮ่าฮ่า ครั้งก่อนเพิ่งทำบั๊กไปเองนะเนี่ย ไหนดูสิ ธรรมดาโลกไม่จำเหรอ งั้นเข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ไปเลย อ่าฮ่า โอลาล่า งานนี้ ไม่ได้แดกผมหรอก ต้องเจองานนี้ เกลือ เกลือเค็มๆเลย งานนี้ แต่ไม่เป็นไร ยังไงซะผมก็เข้ามาได้แล้วงานนี้ ผมจะเอาให้หมดเลย ถึงแม้จะเป็นเกลือก็ช่าง เกลือผมก็จะเอาแหละ มีอะไรผมเอาให้หมด ครั้งนี้ต้องมีอาวุธแน่เลย เอ้า อาวุธเกลือเกลือ มาแล้วครับมาแล้ว จ้าเอ เข้ามาไม่ได้หรอก เฮ้ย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  อย่างนี้ต้องเจอ <laughs> เกินไป เกินไปแล้ว ยังมีเนี่ยนะครับ ยังมีอาวุธระยะไกลอีกนะ มันเริ่มกระตุกมากแล้วนะครับ มา อุ้ย ตายยากตายเย็นนัก เอ้าหมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดนะงานนี้มีอยู่2ตัว หลบได้ หลบได้ มา เราใช้หอกก็ได้นะครับ หอกก็ระยะไกลเหมือนกัน มา ต่อไป เนก <laughs> โคตรโกง ผมเอาเปรียบซอมบี้เกินไปแล้ว เราเดินออกมาได้ง่ายๆเลยนะ ซอมบี้เข้าไม่ได้นะงานนี้ ซอมบี้ห้ามผ่าน มา ต่อไปงานนี้ เอ้า มันเดินเข้ามาได้แล้วนะครับท่านผู้ชม มันเดินเข้ามาได้ครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะ แต่มันไม่เข้ามา ดีแล้ว ทำดีต่อไป ตรงนี้อย่างที่ผมเห็นนะครับ ตรงนี้อ่ะ มันเป็นกล่องเล็กหมดเลยนะ ก็คือกล่องเล็กเนี่ย เราสามารถข้ามผ่านมันมาได้นะครับ เราจะสามารถทำแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อมันมีผนังไม้แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีผนังไม้เราไม่มีขวานเหล็กมา ก็จบเลยเหมือนกันนะครับ เฮ้ย ได้เลเวลเยอะดีแฮะ ตรงนี้ คุณไม่สามารถสร้างที่ฐานคนอื่นได้ แหม่ น่าเสียใจจริงๆฮะ ถ้าสร้างได้ผมก็อยากสร้างให้เหมือนกัน เสียใจด้วย โจรแปลกๆนะเนี่ย ถ้าลองคิดดูนะครับ ถ้าคุณเป็นโจรแล้วคุณไปสร้างบ้านอะไรให้เขาเนี่ย เขาจะคิดว่าคุณเป็นโจรไหมนะ โจรมาดีครับ โจรมาครั้งนี้มาสร้างบ้านให้คนอื่นด้วย อ่ะ เอาระเบิด C4 ไป เพิ่มความอลหม่านงานนี้ผมเอาให้หมด เอาให้หมด มีอะไรเอาให้หมดจังหวะนี้ ไม่ให้เหลือ แครอทก็จะเอา ใครบอกให้บ้านเกลือกับผม ให้บ้านเกลือกับผม ผมจะเอาให้หมดเลยงานนี้ จะเอาไม่ให้เหลือ ได้ไม่ได้ นั่นแหละ เฮ้ย มันตีโดนเราเว้ย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย เอ้า ตีโดนไหมเนี่ย ไม่โดนแล้วงานนี้ เจอรัว ต้องเจองานนี้ต้องเจอ ต่อไป ตัวเล็กเหรอ ตัวเล็กมา KO ถามว่าทำไมผมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นานๆนะครับ เครื่องเรามันจะกระตุกนะครับ เพราะว่าซอมบี้หลายๆตัวเนี่ยมันล็อกเป้ามาที่เรานะครับ ที่อื่นมันจะไม่เป็นนะครับ แต่ว่าที่นี่มันจะเป็นนะครับ ถ้าขืนเราปล่อยให้เครื่องมันแบบมันกระตุกหรือว่ามันหน่วงไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเด้งออกจากเกมเลยนะครับ คือแอปมันจะหยุดทำงานเลย ซึ่งแบบนั้นก็ไม่ดีนะ แบบนั้นอะเอาละ ให้บ้านเกลือกับผม ผมจะเอาให้หมด ไม้ 20ผมก็จะเอา อ้ายมีบ่ อ้ายมีบ่ ตอนนี้ผมเริ่มเสียสติแล้วตอนนี้ มา เอาให้หมด โต๊ะคนงานไม้เหรอ ซอมบี้มาไหม ไม่มีนะครับ ไม่มีซอมบี้ เอ้า มีเว้ย ตัวอ้วนตัวหนึ่งนะ เข้ามาได้เหรอ นี่ ตัวนี้มันเปลืองไป ธนูเลย ธนู เรียบร้อยครับงานนี้ Easy Blue <laughs> Big One เข้ามาได้ไหมนะครับ Big One เข้ามาไม่ได้นะครับ เหมือนกับซอมบี้ตัวอื่นเลยนะครับ อ่ะ แต่ว่าคลิปนี้ไม่น่าจะ Big One ไม่น่าจะมาละเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะไปตีอะไรแล้วนะ มา โหตีไม่โดนแล้วขนาดนี้ ระยะไกลเกินไปฮะงานนี้ เจอ skill นี่ เก่งนักเหรอ ต้องแก้แค้นนะ โหมันประชิดกันเลยนะเนี่ยมันจะจี้กันอยู่แล้วนะเนี่ย การยิงสุด epic แล้วแค่นี้ยังพลาดอีกเลยเนี่ยเอ้า ท่านผู้ชมดูครับท่านผู้ชมดูแค่นี้ยังพลาดเลยเนี่ย โหมันจะจี้กันอยู่แล้ว อีกหน่อยหัวจะชนกันอยู่แล้วยังจะพลาดอีกเลยเนี่ย เนี่ยดูครับยังพลาดอยู่นะ มันเป็นเรื่องปกติของธนูนะถ้าเรายิงไปนานๆมันก็จะพลาดแบบนั้นนะ KO มา ไม่ว่าอะไรก็ตามแหละตอนนี้ผมจะเอาให้หมด เหลืออะไรบ้างเหลือตรงนี้ใช่ไหม มาหญ้าผมก็จะเอาอันนี้ผมเอาให้หมดแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี เอ้า ลงทุบแล้วเผลอทุบแล้วงานนี้สวยแล้วงานนี้ผมคิดว่าจะทำสักหน่อยนะครับเอาเป็นว่า ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่นะครับว่ามันเข้ามาไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ให้บิ๊กวันมันตีเราเนี่ยมันก็จะวาร์ปเข้ามาแค่นั้นเองนะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วมาเลย เต็มแล้วงานนี้เต็มแล้ว โอ้มันตี damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นอะซอมบี้น่าจะตายหมดแล้วล่ะตอนที่ผมระเบิดนะ เออ นี่เราเป็นเพื่อนกันจริงๆใช่ไหมเนี่ยฮะทำไมให้แต่เกลือเนี่ย อ่ะเอาไปเลย เรารู้แล้วว่าส่วนแบ่งเราอยู่ที่ไหน อยู่ในบ้านหลังนั้นแหละไปเอาเลย คิดว่าตลกหรือไงมีค้อนด้วยอะเศษเหล็กดูเหมือนจริงนั่นแหละเอาไปเลย เอาไปเลยเพื่อนรัก โอเค ต่อไปนะงานนี้ หรือว่างานมันง่ายเกินไป มันไม่น่าง่ายเกินไปนะ ไอชิแวบ มีอะไรเนี่ย ฆ่าเจ้าบอด โห ต้องรออีก 2 วันงานนี้ ก็มีฆ่าใครบ้างเนี่ย ฆ่าวัวกระทิง หาลูกระเบิด ง่ายๆนะ แต่ว่าบ้านมันค่อนข้างเกลือนิดหน่อย ได้แต่ท่อนไม้มานะครับ แล้วก็ใยไม้แค่นั้นเอง นี่เป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยที่ผมไปปล้นบ้านแล้วก็ได้อะไรแบบนี้มานะ <sighs> ไปเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะมีแบบคล้ายๆกับเกลือนะ เหมือนอีโมจิที่ผมสร้างขึ้นในช่องเลย ตัวนี้นะครับ อีโมจิตัวนี้ฝากด้วยนะครับ สำหรับใครที่เป็นสมาชิกก็สามารถใช้ได้เลยนะ ในช่องแชทนะครับ คุณก็จะดูโดดเด่นนะครับ เท่ไม่เหมือนใคร แหม่ อีโมจิ ใช้แล้วเก๋ไก๋สไลเดอร์ วู้ ไปเจอกันใหม่ครับ